ไอ้คำว่าค่าเสื่อมราคาคืออายุการใช้งานถูกตัด
อืม
อ่าตัดมูลค่าของสินทรัพย์เมื่อกี้
อืม
มาเป็นอายุการใช้งานเออโหแม่งพูดแล้วฟังยากเอาแบบนี้ดีกว่า MacBook กี่บาท เอาเอากลมๆ
MacBook กลมๆสามหมื่นบาทอ่ะ
สามหมื่นโอ้โหสามหมื่นคุณซื้อรุ่นแอร์สินะ
อ่าใช่
เออ
บางเบาที่สุด
เบาบางเบาที่สุดรุ่น starter
<laughs>
สามหมื่นบาทสามหมื่นบาทเนี่ยโดยทั่วไปมันจะต้องคิดอายุการใช้งานซึ่งอายุการใช้งานเนี่ยมันจะมี
ครับ
pattern ของบัญชีภาษีเนี่ยส่วนใหญ่นะเขาจะคิดกันถ้าเป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณสามปี
อ่า อืม อ่าสามปี
อ่าอย่างเงี้ยสามปีถ้าเป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เป็นพวกคอมพิวเตอร์เนี่ยสามปี
ใครกำหนดพี่
จริงๆกฎหมายกำหนด
โอเค
คือคนอ่ะในหลักบัญชีอ่ะเขาอ่ะใช้ตามหลักบัญชีบอกให้ใช้อายุการใช้งานจริง
อ่า
แต่ถ้าพูดว่าแบบมันขี้เกียจก็ไปอิงตามกฎหมายภาษีแล้วกัน
อ่า
เขาก็เลยจะบอกอ่าถ้าเนี่ยคอมอุปกรณ์คอมมันเสื่อมสภาพเร็วนั้นให้ตัดได้สามปี
ครับ อ่า
อ่าสามปีที่ว่าแปลว่าอะไรแปลว่า สามหมื่น เมื่อกี้ที่ซื้อมาตอนซื้อมาจ่ายเงินไป
อืม
สามหมื่น เป็นสินทรัพย์
ครับผมอืม
แต่มันยังไม่เกิดค่าใช้จ่าย
อืม
ค่าเสื่อมเท่ากับค่าใช้จ่ายนั่นคือเอา สามหมื่น เนี่ยแบ่งตามอายุการใช้งานเมื่อกี้
ก็คือหารสาม
หารสามแต่ละปีจะมีค่าใช้จ่ายที่เรียกว่าค่าเสื่อมปีละ หนึ่งหมื่น
อ
สามปี
ื ม
พอครบสามปีปั๊บเท่ากับเราใช้มูลค่ามาหมด MacBook นั้นน่ะถ้ามองจริงก็คือมันเป็นซาก
ครับ อืม
อ่าครบสามปีเป็นซาก
อืม
โดยทั่วไปเขาจะกำหนดราคาอยู่ที่บาทหนึ่ง
อืม
อืมก็คือเป็นแค่ซากแล้วตอนนี้อ่าประมาณนั้นอย่างเงี้ย
อ่า ก็คือจะขายต่อขายทิ้งขายอะไรที่หนึ่งบาท
ได้ก็ได้ที่อ่าหนึ่งบาทเนี่ยเป็นราคาที่มีอยู่แต่ขายจริงอ่ะขายเท่าไหร่แล้วแต่แต่แปลว่าถ้าขายมากได้มากกว่าบาทหนึ่งเท่ากับกำไร
อ่า เท่าไหร่แล้วแต่ อ่า